สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดโดยการหา emerald นะ ก็คือเสียงตอนนี้ไม่สบายนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ถ้าเล่นแบบมึงก็ขออภัยด้วยนะคะ งั้น เราเรามาเริ่มกันเลยเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือเราเกิดมาใน ในแบบว่าดินแดนที่มีแต่หิมะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่เราต้องมาหา emerald นะงั้นเราเราขอไปตัดไม้ก่อนนะ <coughs> โอ้ ไปไปตัดไม้ ไปเดินไป มาแล้วต้นไม้เราจะมาตัดต้นไม้ก่อนชึบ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  ตัดต้นไม้ ก็คือเราถ้าเราไม่ไปหาภูเขาเราก็นั่งไป หาหมู่บ้านนะ เพราะว่าอาจจะมี emerald ก็ได้ แต่ตอนนี้ขอตัดต้นไม้เอา ตัดตัดตัดต้นไม้ เง เง ไปไหนวะ ก็เดินแล้วขอครับต้องครับก่อนนะ แล้วครับ เออ เออ มึนวางแล้วก็ ทำไม้สติ๊ก ชึบแล้วก็ทำที่ขุด ชึบชึบ ชึบแล้วเออ เออเกือบเกือบเกือบมึนมึนทาท่อด้วยมึนนะแล้วก็เดินต่อ อุ้ยหมู่บ้านเราเจอหมู่บ้านแล้ว นู่นเออโอ้โหต่อหน้าต่อตา นั่นคือหมู่บ้านโอ้ งั้นเรา <coughs> งั้นเราไปกันเลยดีกว่า อึ๊บ นะไป โอ้สวัสดีชาวบ้าน อุ้ยชึบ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 โอ๊ยโอ๊ย เออ คือตอนแรกเราว่าจะไปตัด เอ ตัดอะไรวะ เอองั้นเรา ทำลายเป็นผัก เราจะมาหาข้าวกิน เฮ้ๆไม่ต้องกินมันเหมือนชาวบ้าน แล้วก็ปลูกกลับไปด้วยอ่ะ คนดี ศรีอยุธยาโอ้ไม่ <laughs> อ่า เออ นี่จ้าบ้านหลังแรกที่เราจะเข้าไป มีกล่องก็เปิดโอ้โห ขอไม่มีอะไรดีเลยงั้นเราก็จะมาเป็นปลวกแท้บ้านกันนะจ๊ะอันนี้ปลวกพันธุ์ใหม่ปลวกแท้หิน ปลวกแท้หินแบบใด ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาเป็นปลวก โอ้ย ไอกี่รอบแล้ววะ ขอไม่พูดเยอะมากนะเพราะว่าเราไม่สบายแล้วก็เรามาคราฟกัน เออ คราฟเลยนะคราฟที่โขดเออ อ่า ครับนะ <sighs> เหนื่อย งั้นเราก็ไปต่อเลยดีกว่า โอ้ โอ้ ขอจัดของเอาเอาเก็บไปก่อน <laughs> เอาไปเก็บแล้วก็เราเข้ามาต่อไป นี่กล่อง เริ่มเปิดโอ้โหของนี่อะไรเนี่ย ว้าวของดีแล้วก็ไปเออว้าว ทำไมอะทำทำทำไม ยิ้ม เฮ้ยเอมเมอรัล ว้าว ว้าวเจอเอมเมอรัลแล้ว <coughs> ในที่สุดเราก็เจอเอมเมอรัลแล้วนะครับนี่โอ้โอ้โอ้ เจอเอมเมอรัลแล้วงั้นก็นี่นี่เอมเมอรัลนะ นี่นะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ